ท่านผู้ชมครับเสน่ห์ของที่นี่คือทางเดินที่ลัดเลาะไปนะครับลัดเลาะไปตามแมนโกรฟนะครับตาม ป่าโกงกางป่าแสมนะครับป่าจากนี่นะครับ เป็นทางเดินลัดเลาะไปแล้วก็มีสวนแนวแนวดิ่งนะครับเรียก vertical garden นะครับ ทำให้โครงสร้างของที่นี่เนี่ยอาคารที่นี่เนี่ยจริงๆก็เป็นโครงสร้างเหล็กนะฮะเหล็ก โครงสร้างเหล็กเลยฮะ แต่ว่าลดลดความแข็งกระด้างของเหล็กเนี่ยโดยใช้พืชพันธุ์ไม้แล้วก็ต้นไผ่บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็มีเสน่ห์ครับคือไม่ได้ปิดบังความเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะครับว่าแต่ละยูนิตเนี่ย น่าพักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามดูเลยครับ ท่านผู้ชมครับผมเข้ามาในห้องพักของ บ้านนะครับซึ่งเป็นเดี๋ยวนี้เป็น boutique hotel แล้วครับที่ Bangkok Tree House ครับ ทางเดินก็ลัดเลาะไปนะครับตามป่าป่าของป่าจากบ้างป่าแสมโกงกางบ้างเป็น เชื่อมด้วย ทางเดินนะฮะเชื่อมด้วยชานนะครับ ก็เป็นหนึ่ง unit ฮะหนึ่ง unit ที่นี่ดีไซน์เป็นสองชั้นนะครับชั้นล่างเนี่ยก็เป็น เป็นที่สำหรับ เหมือนกับ ห้องทำธุระห้องน้ำนะครับห้องน้ำ pantry นะครับ pantry มี มีเคาน์เตอร์นะครับ มีอ่างมีอะไรเนี่ยครับก็ มีตู้เย็นนะครับทุกอย่างถึงพร้อมนะครับแล้วก็ ข้างหลังผมนี่ก็เป็นห้องห้องน้ำห้องน้ำน่าสนใจฮะ ห้องน้ำนี่ตัวนี้ทำเป็นพื้นใสครับ ตอนช่วงเดินห้องน้ำนี่ผมผมผมสามารถเห็นพื้น พื้นข้างล่างพื้นดินข้างล่างได้เลยนะฮะ ที่นี่เนี่ย เนื่องจากบางกระเจ้าเนี่ยเป็น ถ้าทางภาษาทางด้าน geography เขาเรียกว่าเป็น alluvium คือคือเป็นเป็นพื้นดินของของพื้นดินตะกอนที่ทับถมกันนะครับจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยทับถมเป็นร้อยเป็นพันปีนะครับทั้งที่นี่เนี่ยจะอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ อมองไปก็จะเห็นพืชพันธุ์ไม้เห็นอะไรต่างๆนะครับเห็น ถ้าน้ำขึ้นนะครับอาจจะเห็นพวกปลาพวกปูอะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็เป็นชักโครกนะครับก็เป็นชักโครกที่ฮิปที่สุดแห่งหนึ่งที่ผมเคยเจอนะครับ ก็โอเคก็สวยดีนะครับ แต่แต่ก็เขาเขาก็มีเพื่อกันถ้าอุจจาระเนี่ยเขาก็มี ถ้าคนไหนไม่ไม่ชอบนะฮะก็เพราะที่ไม่มีประตูครับ ก็ทำเป็น ฝาพับนะครับเบาๆนะครับ ก็น่ารักดีนะฮะพอเดินมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเดินตรงไปที่ผมนี่จะเป็นบริเวณเป็นบริเวณ อาบน้ำนะฮะเป็นเป็น rain เป็น rain shower คำว่า rain shower คืออะไรครับ rain shower คือมีก๊อกเนี่ยฮะ แล้วน้ำก็จะปล่อยลงมานะครับเหมือนฝนเลยเขาเรียก rain shower แล้วก็กรุด้วยเป็นมูลี่ไม้ไผ่นะครับถ้าเกิดเราชักมูลี่ขึ้นเนี่ยเราจะเห็น ทิวทัศน์โดยรอบ ของห้องอาบน้ำคือเหมือนกับเป็นบ้านทาซานกันนะครับ ข้างบนก็เป็นพื้นโครงสร้างไม้เป็นตรงไม้นะครับเดี๋ยวดูชั้นสองครับว่าน่าสนใจแค่ไหน ครับบันไดก็บันไดแคบๆนะฮะแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่อึดอัดครับเพราะว่าข้างบนมีแสงเหลือเฟือเลยนะครับ นี่เป็นโครงสร้างเหล็กนะฮะ เราทำเป็นสองชั้นเหล็กผสมโครงสร้างไม้นะครับไม้นี่ทำให้รู้สึก warm รู้สึก อ่อนโยนและผ่อนคลายนะครับ นี่คือลูกเล่นของบันไดที่น่าสนใจครับ แต่ว่า ลูกลูกเหยียบนะครับจะมีลูกตั้งลูกเหยียบเนี่ย จะสลับกันเป็นฟันปลาเนี่ยทำให้การการขึ้นลงง่ายมากเลยครับง่ายมากเลยและ ผลคือทำให้บันไดเนี่ยกลายเป็นงานประติมากรรมชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมีการเล่นล้อ กับโครงสร้างของบันไดนะครับ ก็สนุกดีครับ ครับจากบันไดขึ้นมาชั้นสองเนี่ยนะครับชั้นสองเนี่ย ที่ผมชอบมากคือผนังตรงนี้เป็นผนังซีทรูผนังกระจกนะฮะทำให้ช่องบันไดที่แคบเนี่ย ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้สึกแคบเลยนะครับแล้วก็ พอมองทะลุบันไดไปปุ๊บก็เห็นต้นไม้นะครับก็สมชื่อ Bangkok Tree House ซึ่งเห็นต้นไม้หมดเลยนะครับ เนี่ยผมเข้ามาข้างในนะครับห้องนอนนี่ถึงแม้จะมีขนาดเล็กนะฮะแต่ก็ดูไม่เล็กนะครับเพราะว่า เชื่อมต่อกับ terrace ข้างนอกนะครับผนังนี้เป็นกระจก ผนังนี้ซีทรูเห็นข้างนอกนะครับแล้วก็ในขณะที่เรา นั่งเล่นอะไรต่างๆเราก็เห็นสวนเห็นแม่น้ำนะครับ มีการเล่นกิมมิคง่ายๆครับก็กิ่งไม้เนี่ยนะครับมันทำใส่ ผีเสื้อหน่อยนะครับก็สมบูรณ์นะฮะ แล้วพอเราเบื่อๆจะได้รับอากาศบริสุทธิ์เราก็เดินมาข้างนอกนะครับ ก็เห็นทิวทัศน์ของบางกระเจ้าที่งดงามมากเลย เขียวหมดเลยครับ ครับจากบริเวณห้องนอนนะครับผมออกที่ระเบียงนะฮะก็มี โต๊ะเก้าอี้นั่งชิลๆนะครับ แต่ถ้าใครต้องการบรรยากาศที่มากกว่านั้นอีกนะครับเช่นตอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าคืนนี้ดาวเต็มดวงพระจันทร์เต็มดวงนะครับดาวเต็มท้องฟ้านะคือเดือนหงายหรือคือเดือนมืดเนี่ย ผมก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ มีสามชั้น ข้างบนนี้ก็คือรับวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับคุณฝนคุณฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณฝนนี่อายุน้อยร้อยล้านฮะ เป็นทั้งเจ้าของด้วยและเป็น จี เอ็ม ด้วยเป็นผู้บริหารด้วยเป็นทุกอย่างฮะเหลือแต่ว่ายังไม่เป็นเอ๊ะเป็นคนล้าง
ค่ะ
ล้างล้างถูพื้นด้วยป่ะเนี่ย
บางทีค่ะ
<laughs> เป็นทุกอย่างในโลก
ทำอาหารเป็นด้วย
<laughs> อย่างในโลก ปูที่นอนเป็น
<laughs> ค่ะ
ทำครัวเป็น
ก็ทุกตำแหน่งก็ต้องลองไปทำดูก่อนถึงจะเข้าใจว่า
อ่า
งานเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ที่นี่ที่นี่ก็เป็นความฝันของคนหลายๆคนนะครับที่ มี boutique hotel เล็กๆอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใช่ไหมครับแต่
ค่ะ
แต่โรแมนติกมากนะผมมาเนี่ยผมนั่งเรือหางยาวมา
อืม
แล้วติด ติดโคลนด้วย
ใช่ค่ะ
พอไปไปหนึ่งไปสองเริ่มติดโคลนแล้ว
มัน น้ำมันใกล้แห้งนะคะถ้าตรงนี้
เราจะเราจะขึ้นอีกกี่โมงครับประมาณ
เอออาจจะประมาณถ้าถ้าวันนี้น่าจะราวๆหกโมงถึงทุ่มหนึ่ง
หกโมงเย็น แรงบันดาลใจที่ทำ บูติกลักษณะนี้เนี่ยเพื่ออะไรฮะทำไมต้องเอาทำเอาธรรมชาติมาถึงขนาดนี้
ค่ะเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันมีจุดเด่นคือมันเป็นปอดของกรุงเทพนะคะแล้วมันก็อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆแค่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาค่ะแป๊บเดียวก็ถึง
บางกระเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อนะ
ใช่ค่ะแล้วตรงเนี้ยมันมีรูทจักรยาน
รอบๆตัวนี่มีทั้งโรงงานอุตสาหกรรมตึกสูงหมดเลย
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรที่ miracle มากเลย
ค่ะอย่างแรกที่ชอบก็คือทำเลแล้วก็อย่างที่สองคืออยากให้คนได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้อยู่ในป่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะส่วนตัวนิดนึง
อ่าฮะ แต่แต่แต่เป็นงานแบบที่ผมชอบนะฮะคือคือผมมองว่า มันเป็นเหมือนกับบ้านไทยอ่ะ แต่ใช้เหล็กสร้าง
ค่ะ
มีมีกลิ่นของความเป็นไทยอยู่มีชานมีระเบียง
อืม
มี ศาลานี่เราก็นั่งศาลาอยู่ใช่ไหมฮะ เห็นคนถ่ายรูปเยอะมากนะคือทุกมุมนี่ถ่ายรูปได้หมดเลยเป็นความจงใจว่าอยากเขาถ่ายรูป
ใช่ค่ะ คือแบบเออตรงเนี้ยบางคนเขามาถ่ายทำโปรเจกต์มหาลัยถ่ายทำพรีเวดดิ้งอย่างเงี้ยค่ะบางทีถ่ายหนังด้วย
เออผมเห็น wedding เยอะมากเลย
ถ่าย เอ็ม วี ก็มี
เอ็ม วี ก็มี
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นมีจักรยานด้วยใช่ไหมฮะที่ที่นี่เห็นเห็นบอกมีไกด์จักรยานด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นแผนที่ให้ให้คนมา explore
อืมบางกระเจ้าจะเด่นเรื่องรูจักรยานอยู่แล้วอะค่ะ เราก็เลยเอาตรงเนี้ยมาสำหรับแขกเข้าพักคือเรามีบริการจักรยานฟรีค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ในส่วนของเออเราเราก็มีจักรยานกับแผนที่ให้ด้วยไว้ขี่เล่นในพื้นที่
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นไกด์อะค่ะอาจจะต้องจองล่วงหน้านิดนึง
ก็ต้องต้องใส่คนรุ่นใหม่ฮะเพราะว่า คุณฝนนี่ก็ เธอก็จบถึง เอ็ม บี เอ มานะฮะก็ผมว่าผมว่าเราต้องการคนรุ่นนี้ที่จะมาช่วยกันรักษาพวกนี้ไม่งั้น ถ้าเราไม่เข้ามาอยู่ตรงนี้ผมว่าไม่นานบางกระเจ้าก็ต้องก็ต้องถูกเปลี่ยนไป
ถ้าถ้าไกด์เขาไม่มีความรู้อย่างเงี้ยค่ะเขาให้กล้องลงไปหมดสรุปตรงนี้ก็จะแบบเป็นอีกที่ที่ที่ต้องสูญเสียทรัพยากรไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าใครจะมาเที่ยวก็เลือกนิดนึง
อืม ท่านผู้ชมครับผมใช้เวลาหลายชั่วโมงครับอยู่ที่ Bangkok Tree House ครับ ก็อิ่มครับอิ่มมากเลยนะครับอิ่มกับต้นบำพูยักษ์อิ่มกับต้นโกงกางต้นแสม ต้นจากนะครับอิ่มกับบรรยากาศนะครับ สวนสวยๆห้องพักสวยๆดีไซน์ชิคๆนะครับ เป็นคำตอบหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับคนรุ่นใหม่นะรวมถึงผมด้วยว่า เราจะหา จุดลงตัวนะครับ Space แล้วก็ Time ที่ synchronize ที่ลงตัวกันระหว่างความทันสมัยนะครับ Ultra Modern กับความร่วมสมัยกับความ contemporary ครับที่นี่ก็ตอบโจทย์นั้นครับเป็นอาคารสมัยใหม่นะครับเป็นโครงเหล็กนะครับแต่ก็มีกลิ่นของความเป็นไทยนะครับของบ้านไทยของเรือนไทย มีชานมีสวนมีศาลานะครับมีชานลั่นมีระเบียงนะครับ นะด้วยกันเนี่ย ก็ เอาความเป็น Green Architecture นะครับสถาปัตยกรรมสีเขียวนะฮะรักธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับเราอยากให้มีอาคารนี้เยอะๆครับเพราะยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยธรรมชาติก็ได้รับการดูแลมากขนาดนั้นโดยคนรุ่นใหม่ครับ ครับก็ไว้โอกาสหน้านะครับถ้าผมเจออาคารที่ถึงพร้อมอย่างนี้อีกนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครจะเชื่อครับว่าบ้านหลังเล็กๆนะครับอยู่ ท่ามกลางแมกไม้ที่บางกระเจ้านะครับริมน้ำเจ้าพระยานะครับเข้าถึงยากมากนะครับ สามารถเป็น boutique hotel ที่มีชื่อได้นะครับ ก็วันนี้สาระรู้ของคนรักบ้านมีแค่นี้ครับโอกาสหน้าครับถ้าผมเจอบ้านสวยๆอาคารสวยๆผมพาท่านไปชมอีกครับวันนี้ก็ ขอลาทุกท่านครับพบกันที่เก่าเวลาเดิมครับวันนี้สวัสดีครับ